ไหนหน้าอบเสร็จยังนี่ไงอบเสร็จแล้วเก็บเลยแหละแล้วก็มีอะไรดูอีก ไม่น่าจะมีอะไรแล้วโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Grounded สำหรับใครที่ดูมาจนถึง EP นี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถึง 10,000 ซับกันไวๆกันด้วยใน EP นี้เนี่ยผมได้ทำการอบอาหารอยู่ไหนอยู่นี่ เนี่ยอาหารนี้เป็นอาหารของพญามดแดงไม่ใช่พญาดิราชินีมดแดงนะครับเป็นมดแดงประเภทมดคันอ่ะคันยิกๆต่อจาก EP ที่แล้วเนี่ยผมได้ไปทำการเอาอาหารแซนด์วิชญี่ปุ่นบิลลี่อะไรเนี่ยที่เป็นแบบแสนอร่อยไปป้อนพญามดดำไม่ใช่พญาก็คือไปป้อนราชินีมดดำแล้วก็ได้ลูกมดดำมา1ตัวแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าลูกมดดำที่ผมได้มาเนี่ยมันอยู่ไหน รู้สึกว่ามันจะหายไปทั้งคู่เลย ครั้งแรกเนี่ยผมได้ทำการป้อนมดแดงก็ได้ลูกมดแดงมา ผมได้ป้อนมดดำก็ได้ลูกมดดำมาแต่ตอนนี้ผมจะไปป้อนราชินีมดคันไฟมันต้องไปมดแดงไฟกับมดคันไฟนี่มันน่าจะอันเดียวกันนะ ต้องดูก่อน เนี่ยมดคันไฟ <laughs> โอเคไปเก็บอาหารเตรียมของแล้วก็ออกเดินทางกันเลยโอเคในส่วนของ รังมดแดงนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะอยู่บริเวณตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นที่ผมตกเข้าไปในหลุมมันมีมดแดงเต็มเลยนะ น่าจะคิดว่าน่าจะเป็น ในส่วนของรังมดแดงนั่นแหละปะวิ่งไปกัน โอเคถึงละ กินอาหารอีกครั้งนึง นี่อ่ะ เราต้องลองตีมดแดงดูก่อนนี่ไงมาก็เจอเลย อันนี้เป็นตัวน้อยนะไม่น่าจะไหวฮะซึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนการกลายพันธุ์เป็นหอกคริติคอล อันนี้เราก็ต้องบวกความเสียหายต่อมดเข้าไปผมจำได้ว่ามันมีอยู่อันนึงนะนี่โอเคมดก็จะโดน damage เราแรงขึ้นนะครับ อะไรครับเนี่ย โชคดีตรงที่ว่าไอ้หอกสนิมเนี่ยมันถือแล้วมันก็จะติด ไม่ใช่ติดดิก็คือมันจะใช้ไฟได้ด้วยหุยคอนโดนัท เยอะจัง อู้ มีคอนโดนัทแบบไม่ได้เสียเลยนะทุกคน มดแม่งสะสมเยอะมาก ระเบิด ระวังระเบิดอุ้ยบาดเจ็บเลย โอ้โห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  เอออย่าเพิ่งตายนะเว้ย อ๋อเลข7กินเพื่อเพิ่ม stamina ไป โอ้ยยิงสวนด้วย ผมคิดว่าถ้าเราสังหารเนี่ยมันก็ไม่น่าจะหมดหรอกปะ ต่อให้ทั้งรังก็เถอะ มันก็น่าจะหมดยากอะเพราะว่ามันเป็นรังมดนี่หว่าใช่ปะ เราต้องเก็บหยดพริกไม่แตกด้วยฮะ แตกละ เก็บเอาไว้อัปเกรดอาวุธเผ็ดร้อน แล้วราชินีมันอยู่ไหนวะ ใน EP ที่แล้วเนี่ยผมก็วิ่งวนในรังมดดำนานมากกว่าจะหาราชินีเจอ แต่ตอนนี้หวังว่าน่าจะเจอเร็วกว่ามดดำนะฮะ รังมดแดงนี่ก็ใช่ย่อยนะ มันมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างล่างด้วยฮะ เป็นพวกเศษหินอ่อน อย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้เราลงมาเจอรูที่เราตกลงมาตอนนั้นแล้วอ่ะ น่าไปทางนี้ฮะ ผมว่า นั่นไง ผมได้ยินเสียงราชินีแล้วคือการเข้ามาในรังเนี่ยมาหาราชินี มันจะได้ต้องได้ยินเสียงซึ่งในรังมดดำมันไม่ได้ยินเว้ยเนี่ยโอเคเจอพอดีเลย ฮัลโหลราชินีมดแดงน่ะ มีมดแดงอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ มีอะไรเปล่าวะมีฟีเล ห้ามขโมย เครื่องบูชาเพื่อนมด อ๋อเราต้องให้อาหารมันก่อนแน่นอนเลย มา สเต็ปเดิม ตอนนี้เราต้องให้อาหารที่แบบ อร่อยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายก่อนนะฮะใช้ไปเลย ซึ่งหลังๆมาเนี่ยผมจะทำการ ให้อาหารที่เป็นพิษ เราก็ได้ลูกมดแดงมาหนึ่งตัว แน่นอน แล้วมันก็จะหายไปจากผม อยู่ไหนล่ะ โอเคอยู่นี่ ปกติมันจะมีลูกมดแดงธรรมดาแล้วก็ลูกมดเรื่อยๆอ่ะแต่ว่ามันหายไปจากผมได้ไงไม่รู้ จู่ๆมันก็หายไป ทิ้งพวกนี้ไม่เอา ผมจะเอาแค่ฟีโรโมนพอเผื่อมันได้ใช้อะไร ไปกลับบ้านไปอบอาหารเอาไว้ฆ่าแม่มันกัน <laughs> กลับมาแล้วเดินตามเราไหมโอเคเดินตามอยู่ เดี๋ยวผมลองใส่ perk นะครับเป็น perk ที่มีชื่อว่า ออนแอนซึ่งเอามันเปลี่ยนแล้วว่ะปกติมันชื่อออนแอนนะ มดแดงมดดำและมดคันไฟเห็นคุณเป็นพวกเดียวกันโอเคสรุปว่าเราเข้ารังมดได้แล้วโดยที่มดก็จะไม่กัดเราด้วยนะ รอลูกมดกูกัน เอา เฮ้ย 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 เสียงอยู่แถวนี้อ่ะ ไม่เป็นไร มันก็ตามมาเองแหละว่าไงพี่เต่าทองอยากจะลองใช่ไหม ใส่นี่มานี่ เต่าทองตัวนี้แพ้ธาตุเย็นฮะ บล็อกมารี จิ้มนะฮะ โอ้ยก็บล็อกไม่ทัน มดแดงช่วยกูด้วยเฮ้ยกูเป็นพวกเดียวกับมึงนะมดแดง มดแดงเฮ้ยไม่ใช่ละ อ่ะ มดแดงไม่เป็นพวกเดียวกับเราละแต่ว่าให้มันไม่กัดกับเรานั่นเอง มันนี่ มี2ตัว แตก ตายหมดตายหมด ร้อนร้อนมากร้อนมากที่สุด จะตั้งชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อแล้วกันนะฮะทุกคนคิดว่าผมจะตั้งชื่อมดตัวนี้ว่าอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยผมจะเอามาตั้งชื่อให้มัน ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องเอา ฟีโรโมนของราชินีมดแดงเนี่ยไป analyze ก่อนข้ามนี้ฮะ ก็เหมือนกันนะฮะเป็นไม้เท้าเก้าอี้แล้วก็โคมไฟระย้าซึ่งแทบไม่มีอะไรแตกต่างเลย คือไอการใช้แต้ม raw science เนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่เราจะไปเป็น New Game Plus หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยให้เราเก็บอันนี้เยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปใน New Game แล้วมันจะใช้แต้มอันนี้เยอะมากซึ่งในการหาแต้มอันนี้ก็จะได้จำนวนน้อยลงด้วยนี่คือโดนัทพิษต้องใช้เล็บเท้ากับ พิษแมงมุมระดับซูเปอร์ โอ้ my god แต่ว่าที่เรา craft ได้ก็คือของมดดำแล้วก็มดแดงธรรมดานะครับที่เป็นพิษนะเอาไว้ก่อน เราต้องไปหาสูตรอาหารพิษอีกอันนึงซึ่งผมได้รู้มาว่ามันอยู่ในแลบแก๊สในท่อน้ำน่ะ เราต้องกลับไปเอาอ่ะ แต่คิดว่าน่าจะไปตอนเช้าดีกว่ามั้งขอนอนก่อนแล้วกัน ไหนๆก็มาละ ถือว่าเก็บ stat ไปด้วยแล้วกัน ตัวติดเชื้อนี่ผมได้ยังวะ ไม่แน่ใจว่าได้แล้วหรือยัง การ์ดทองของมันอะ จ้วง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  เต่าทองติดเชื้อติดทั้งเชื้อติดทั้งพิษ โอเคพอดีเลยเป็น quest ของเราสังหารเต่าทองติดเชื้อ2ตัว แลบแก๊สอยู่ไหนวะ จำได้ว่าเคยมาแล้วนะแถวๆนี้แหละ นี่ไงเจอละ หน่วยพีชีพ ไอ้แมงวัด มันตอดเราเอาอาวุธของเราเนี่ยก็จะหลุดจากมือนะโคตรรำคาญเลยตัวนี้ จิ้มเขาให้ นี่ไงดินติดเชื้อถ่ายมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้การ์ดทองโอเคแล้วเราจะได้จำไว้นะ สูตรอาหารอยู่ตรงไหนนะ ท่อน้ำเราก็อ๋อท่อน้ำตรงนี้แน่นอน อ๋อนี่ไงเก็บ โอเค กลับบ้านกัน ได้เวลาฆ่ามดแดงแหละไหนดูซิว่ามันอบแล้วมันจะใช้อะไรบ้างอ่ะ ไออาหารเป็นพิษ อาหารอร่อยของมดดำ แล้วก็อาหารอร่อย อาหาร อันนี้อาหารอร่อยของมดดำอันนี้อาหารเป็นพิษของ มดดำต่อไปก็ อาหารที่ เป็นพิษของมดแดงใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมติดเชื้อ โอเคประดิษฐ์ อบเลยแล้วก็ของมดแดงไฟ โอเคครับงั้น EP นี้ก็คงต้องขอจบไว้เป็นเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันใน EP หน้านะครับผมจะเอาอาหารทั้งที่เป็นพิษทั้งเป็นเชื้อราเนี่ยไปป้อนราชินีมดดำให้มันตายทั้ง3ตัวเลยนะก่อนที่เราจะไปอัปเดตเป็น new game ใหม่ใครดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ EP นี้ก็คงต้องขอบ๊ายบาย เดี๋ยวไปหาเล็บรอ